สวัสดีค่ะ วันนี้จินตคณิต 201 เล่มสีเขียวนะคะ ขึ้นสูตรใหม่ในหน้า 35 นะคะ หน้า 35 ขึ้นมาดูด้านบนนะคะ ด้านบนขวามือจะมีสูตรนะคะ วันนี้ ยังอยู่ในฐาน 5 บวกนะคะ บวก 1 ไม่ได้เท่ากับบวก 5 ลบ 4 นะคะ บวก 1 ไม่ได้บวก 5 ลบ 4 นะคะ อีกที บวก 1 ไม่ได้บวก 5 ลบ 4 วิธีการพูดนะคะ ปกติฐาน 10 ถ้าเราบวก 1 ไม่ได้ ฐาน 10 ทำอะไร ลบคู่ของมันใช่ไหม ลบคู่ของมันก็คือ 9 บวก 1 ไม่ได้ ลบ 9 เพิ่ม 10 นะคะ ลบ 9 เพิ่ม 10 ไม่ได้ ไปหาเพื่อน 1 เป็นเพื่อนกับ 4 บวก 5 ลบ 4 นะคะ พูดพร้อมกันใหม่นะ บวก 1 ไม่ได้ ลบ 9 เพิ่ม 10 ไม่ได้ ไปหาเพื่อน 1 เป็นเพื่อนกับ 4 บวก 5 ลบ 4 นะคะ เพราะฉะนั้น 1 เป็นเพื่อนกับ 4 แล้ว 4 เป็นเพื่อนกับ 1 ไหม 4 ก็เป็นเพื่อนกับ 1 นะคะ เราผ่านมาแล้ว บวก 4 ไม่ได้ ลบ บวก 4 ไม่ได้ บวก 5 ลบ 1 ถูกไหม เพราะว่า 4 เป็นเพื่อนกับ 1 เช่นเดียวกัน 1 เป็นเพื่อนกับ 4 บวก 1 ไม่ได้ก็บวก 5 ลบ 4 นะคะ พยายามจำให้ได้ ทีนี้มาดูในคอลัมน์ B นะคะ มาทำคอลัมน์ B พร้อมกัน เตรียมลูกคิดมาเลย มาดูในข้อ B1 นะคะ 9 27 5 6 10 นะคะ 9 มี 5 กับ 4 รวบ 27 มี 2 กับ 7 7 ไม่ได้ลบ 3 เพิ่ม 10 นะคะ 5 5 ไม่ได้ลบ 5 เพิ่ม 10 6 มี 5 กับ 1 รวบ 10 มี 1 กับ 0 1 ได้ไหมคะ 1 ไม่ได้ลบ 9 เพิ่ม 10 ไม่ได้ไปหาเพื่อน 1 เป็นเพื่อนกับ 4 บวก 5 ลบ 4 ดึงลงมาเลย 0 ไม่ต้องปัด คำตอบคือ 57 มี 5 กับ 7 นะคะ พูดสูตรไปด้วยเหมือนคุณครูจะได้ไม่งงนะ ข้อต่อไป 37 4 10 8 ลบ 5 37 มี 3 กับ 7 4 4 ไม่ได้ลบ 6 เพิ่ม 10 นะคะ 10 มี 1 กับ 0 1 ไม่ได้ลบ 9 เพิ่ม 10 ได้ไหมคะ ไม่ได้ไปหาเพื่อน 1 เป็นเพื่อนกับ 4 บวก 5 ลบ 4 ดึงลงมา 8 8 มี 5 กับ 3 รวบ ลบ 5 นิ้วชี้ปัดขึ้น ข้อนี้ได้คำตอบ 54 มี 5 กับ 4 นะคะ เคลียร์ ข้อต่อไปอ่านโจทย์ 46 12 3 2 9 46 มี 4 กับ 6 12 มี 1 กับ 2 นะคะ 1 ไม่ได้ลบ 9 เพิ่ม 10 ไม่ได้ไปหาเพื่อน 1 เป็นเพื่อนกับ 4 บวก 5 ลบ 4 ลงมา 2 ปัดขึ้น 2 เมตร ต่อไป 3 3 ไม่ได้ลบ 7 เพิ่ม 10 นะคะ 2 ปัดขึ้น 2 เมตร 9 9 ไม่ได้ลบ 1 เพิ่ม 10 ได้คำตอบเท่าไหร่คะ 72 มี 7 กับ 2 ข้อต่อไป 86 5 3 71 ลบ 8 86 มี 8 กับ 6 5 5 ไม่ได้ลบ 5 เพิ่ม 10 นะคะ 3 ปัดขึ้น 3 เมตร 71 มี 7 กับ 1 7 ไม่ได้ลบ 3 เพิ่ม 10 1 ไม่ได้ลบ 9 เพิ่ม 10 ได้ไหม ไม่ได้ไปหาเพื่อน 1 เป็นเพื่อนกับ 4 บวก 5 ลบ 4 ดึงลงมานะคะ ต่อไปลบ 8 ลบ 8 ไม่ได้ลบ 10 เพิ่ม 2 นะคะ คำตอบคือ 157 นะคะ ข้อต่อไป 3 9 2 41 54 3 ปัดขึ้น 3 เมตร 9 ไม่ได้ลบ 1 เพิ่ม 10 2 ปัดขึ้น 2 เมตร 41 มี 4 กับ 1 4 ไม่ได้บวก 5 ลบ 1 ใช่ไหมคะ 1 ไม่ได้ลบ 9 เพิ่ม 10 ไม่ได้ไปหาเพื่อน 1 เป็นเพื่อนกับ 4 บวก 5 ลบ 4 ข้อนี้ได้คำตอบ 55 นะคะ